อื่นนะครับ แฟนเพจท่านใดมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะจะขายทุกรุ่นทุกพิมพ์นะครับ ส่งรูปให้ดูตามไอดีไลน์ด้านล่างนี้นะครับ พิมพ์แม่ตายกันนะครับ วันนี้นะครับมาแนะนำเหรียญพัดยศปี 2018 เนื้อเงินนะครับ ซองเดิมนะครับ องค์นี้ถือว่ามีความสวยงามมากนะครับ มารีวิวให้ดูนะครับ เนื้อเงินนะครับ ผิวสวยจริงๆครับองค์นี้นะครับ ด้านหลังเป็นรูปพัดยศนะครับ ปี 2018 นะครับ ครับ เดี๋ยวนี้เนื้อเงินก็หาสวยค่อนข้างจะไม่ง่ายนะครับ ผิวเดิมๆนะครับ พระสังวรพิมลเถระหลวงปู่โต๊ะนะครับ เป็นหลังพัดยศนะครับ วัดประดู่ฉิมพลีกรุงเทพมหานครนะครับ อายุครบ 89 ปีนะครับ ขึ้น 8 ค่ำเดือน 5 ปี 2018 นะครับ พระเหรียญโดยรอยตัดก็จบอยู่แล้วครับ ไม่มีปัญหานะครับ โอเคนะครับ ใครมีพระหลวงโต๊ะจะขายส่งรูปให้ดูได้เลยนะครับ สวัสดีครับ